มาดูวิธีการจัดแสงแบบไฟ สาม ดวงกันนะครับ ขั้นแรกผมจะทำการตั้งค่าการ render ให้เป็นแบบ Mental Ray ก่อน ก็ให้ไปที่ Render Setting แล้วทำการตั้งค่าที่ Render Using ให้เป็น Mental Ray นะครับ จากนั้นผมจะเริ่มทำการสร้างแสงบรรยากาศ หรือที่เรียกว่า Ambient Light นะครับ โดยให้ไปที่เมนู Create Light แล้วทำการสร้างไฟแบบ Ambient Light ขึ้นมา หนึ่ง ดวง จากนั้นให้นำ Ambient Light ไปวางไว้หน้ากล้องนะครับผม แล้วทดลองทำการ render ภาพดู ตอนนี้เราก็จะได้แสงบรรยากาศแบบในภาพแล้วนะครับ แต่ข้อเสียของ Ambient Light คือมันจะทำให้ภาพแบน ดังนั้นเราต้องทำการปรับความแรงของแสงให้น้อยลงนะครับผม โดยให้ทำการเลือกแสง Ambient Light แล้วไปที่หน้าต่าง Attribute Editor จากนั้นทำการปรับค่า Intensity ให้น้อยลง ผมจะลองปรับเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วลองทำการ render ภาพดูใหม่ เราจะเห็นว่าตอนนี้ภาพจะมืดขึ้นนะครับ จากนั้นผมจะลองทำการปรับสีของ Ambient Light หรือสีบรรยากาศให้เป็นสีฟ้านะครับผม เราลองทำการ render ภาพดูมาอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ภาพก็จะมีแสงสีฟ้าอ่อนๆ เข้ามาเป็นบรรยากาศในภาพแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการสร้างแสงแบบ Key Light หรือแสงหลัก โดยให้ไปที่เมนู Create Light จากนั้นผมจะทำการสร้างแสงแบบ Spot Light แล้วทำการปรับทิศทางของแสง โดยให้ทำการเลือกที่แสง แล้วไปที่ Panel Look Through Selected คำสั่งนี้จะเป็นการเปลี่ยนมุมมองของ Viewport ให้กลายเป็นมุมมองของแสงนะครับ แล้วทำการจัดแสงตามต้องการ จากนั้นผมจะลองทำการกด เจ็ด เพื่อเป็นการ พรีวิว แสง และทำการกดปุ่มตรงนี้เพื่อเป็นการเปิดเงานะครับ แต่ถ้าหากใครกดแล้วมันไม่ขึ้นเงาให้ ให้ทำการเช็คก่อนว่าที่เมนู Renderer ได้ตั้งค่าเป็น Viewport สองจุดศูนย์ แล้วหรือยังนะครับ ผมจะลองทำการ Render เช็คภาพดู ตรงนี้ก็ให้เราลองทำการจัดแสงของ Key Light จนกว่าเราจะพอใจนะครับผม สมมุติว่าผมพอใจแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมา ผมจะลองทำการปรับสีของแสงหลัก รวมไปถึงความเบลอของเงาด้วยนะครับ โดยให้ทำการเลือกที่แสง Key Light แล้วไปที่หน้าต่าง Attribute ที่ Color ทำการปรับสีของแสงหลักตามต้องการนะครับ ผมจะลองเลือกเป็นสีออกส้มนิดๆ แล้วลองทำการ render ดูนะครับผม จะเห็นว่าตอนนี้จะมีสีส้มเข้ามาเจืออยู่ในฉากนิดหนึ่งแล้วนะครับผม จากนั้นผมจะทำการปรับเงาให้เบลอ ก็ให้ไปหาค่าที่ชื่อว่า Ray Trace Shadow อยู่ใน Attribute ของแสงนะครับ แล้วที่ Light Radius คือความเบลอของเงา ผมจะตั้งเป็น ห้า ส่วน Shadow Ray คือคุณภาพของเงา ผมจะลองตั้งเป็น ยี่สิบ แล้วทำการ render ภาพดูใหม่นะครับ ตอนนี้เงาที่ได้ก็จะเบลอขึ้นแล้ว ต่อมาผมจะลองทำการปรับขอบของแสงสปอตไลท์ให้มีการไล่น้ำหนักมากขึ้น โดยให้ไปที่ Attribute ของแสง แล้วทำการปรับที่ Cone Angle เป็นขนาดวงของแสงนะครับ ส่วนที่ Penumbra Angle เป็นการปรับขอบของแสงให้มีความเบลอ และที่ Drop Off เป็นการไล่น้ำหนักของวงแสง เราลองทำการ render ภาพดูใหม่นะครับ ตอนนี้ขอบของวงแสงก็จะมีการไล่น้ำหนักที่ดูสวยมากขึ้น ขั้นตอนถัดมาผมจะทำการสร้างแสง Fill Light เพื่อทำให้ด้านที่แสง Key Light ส่องมาไม่ถึงมีความสว่างมากขึ้น โดยให้ไปที่เมนู Create Light แล้วทำการสร้าง Direct Light ขึ้นมา จากนั้นให้ไปที่ Panel Look Through Selected แล้วทำการยิงแสง มาในด้านที่แสง Key Light ส่องมาไม่ถึงนะครับ ผมจะลองทำการ render ภาพดูใหม่ ตอนนี้เราจะเห็นว่าด้านที่แสง Key Light ส่องมาไม่ถึงมีความสว่างมากขึ้น แต่ข้อเสียคือภาพจะดูแบนนะครับ เนื่องมาจากความแรงของแสง Fill Light มีมากเกินไป ดังนั้น ผมจะทำการเลือกที่แสง Fill Light แล้วที่หน้าต่าง Attribute Editor ให้ทำการปรับค่า Intensity ให้น้อยลง ผมจะลองปรับเป็น ศูนย์จุดสอง นะครับ แล้วก็ให้ทำการปิดเงาไป แล้วลองทำการ render ภาพใหม่ดูอีกครั้งหนึ่ง เราจะได้ภาพแบบนี้นะครับ ส่วนที่เป็น Fill Light จะมีความสว่างขึ้นมานิดหน่อยนะครับผม ผมจะลองทำการปรับสีของ Fill Light ให้เป็นสีฟ้าอ่อนนะครับ ส่วนที่ Key Light ผมจะทำการปรับสีของเงา ให้ออกม่วงนิดๆ แล้วลองทำการ render ใหม่ดูอีกครั้ง เราจะได้ภาพลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อมาผมจะทำการสร้างแสง Rim Light เพื่อทำให้มีขอบของแสงบริเวณนี้นะครับ จะช่วยให้โมเดลดูไม่จมไปกับฉากและเงา โดยให้ไปที่เมนู Create Light แล้วทำการสร้าง Direct Light ขึ้นมา จากนั้นให้ไปที่ Panel Look Through Selected แล้วทำการฉายแสงให้มาจากด้านหลังของโมเดล ผมจะทำการปรับค่าของแสง Rim Light ให้ Intensity มีความสว่างมากขึ้นประมาณ ห้า แล้วทำการปิดเงาไปนะครับ จากนั้นให้กดปุ่ม E แล้วทำการหมุนแสง จนได้ Rim Light ที่เราต้องการ ผมจะลองทำการ render ดูนะครับ เราก็จะได้โมเดลที่มีการจัดแสงแบบไฟสามดวงเหมือนในภาพแล้วนะครับผม